กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องโตอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ น้องโตนี่ฝันอีกแล้วครับ FC ฝันเห็นปู่พญานาคครับ พญานาคนี่ ขึ้นมาหาน้องโตนี่แปลงกายเป็นปลาก่อนครับ เป็นปลากระตัวบ่ใหญ่ดอกว่าซั่นครับ FC เนาะแปลงขึ้นมามาหาน้องโตลอยมาหาน้องโตเรื่อยๆเป็นปู่พญานาคครับ เป็นพญานาคตัวยาวครับ FC เนาะ สิมาบอกเลข3ตัวหรือ2ตัวครับ ตามไปฝากเป็นโค้งสุดท้ายกับน้องโตะของเฮาครับ ปู่พญานาคจำศีล แปลงเป็นผู้เฒ่ามาหาครับ เรื่องเล่าสิเป็นแนวใดครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิเดินทางไปสอบถามน้องโตะครับ ไปรับชมกันครับ
เอา
เจ๊ <laughs> มันเป็นแนวไหนเป็นป่านี่มันเป็นตัวแบบไหนพญานาคนี่
เป็นโทรศัพท์นี่ มันใส่คือบ่คือกันเลย
เราสู่ฟังเบิ่งเป็นแนวไหน
พญานาคนี่
อืม
พญานาคนี่ คือจั่งปลาใหญ่นี่ล่ะ ผมเห็น
คือปลาใหญ่นี่
ครับ
มีเกล็ดบ่
มีครับ
อืม ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ส่ำใดครับ
ตัวบ่ใหญ่แรง ตัวบ่ยาวนำ
ตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ยาว
เป็นสีหยังครับผม
ครับ สีทองครับ ผม ตามผมเห็น ผมเห็นสีทอง
เป็นสีทองเลยบ่
ครับ สีทอง แต่ว่าผมเห็น ก่อนผมเห็นนั่น ปลาน่ะ ผมเห็น คนมีอายุครับ คนมีอายุ
เป็นปลานั่นบ่ครับเพิ่นมีอายุ
ก่อนผมสิเห็นครับ
ก่อนสิเห็นปลา
แม่นครับ
มาเห็นคนมีอายุก่อนเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ผู้ชายคือแม่หญิงครับผม
ผู้ชายครับ มีอายุ รูปสูง เป็นคนสูง
เป็นคนสูง
หน้าคม แต่บ่ขาว คนคม บ่ขาว
อืม
แต่พอเที่ยงจำบ่ได้บ่าวแอมว่าคันสีทองแม่นปู่องค์ใดจำบ่ได้แต่คันเป็นสีเขียวนี่จะเป็นปู่ศรีสุโธ
ครับ
เป็นคนคม คนสูง แต่บ่ขาว
กับองค์
คนรูปงาม
แต่ว่าก็เป็นองค์ปู่นั่นล่ะ
แต่บ่ขาว ครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด
ครับ
เป็นปู่องค์ใดเนาะ
ครับ
เป็น
แต่ผมเห็นน่ะ รูปเพิ่นงาม แต่เพิ่นบ่ขาวเดะ แต่เพิ่นมีออรานะครับ เพิ่นแบบ
มีสง่าราศีจังซี้
มีแม่นครับ แม่น มีสง่ามากมากเลย เพิ่นจะเป็นคนคม
อืม
คนดำ คน บ่แม่นดำ
ครับ
คนผิวเข้ม
แม่น
คม คมมากมาก
อันนี้เป็นคลิปแรกเด้ครับพ่อเทืองที่แบบว่า
แม่นครับ
เห็นพญานาคนี่เห็นปลาก่อน อาจสิเป็นบริวารของเพิ่นเนาะครับเนาะอุ๊ยเว้ามากกว่าขนคิงลูกครับมาตามกลางคืนอีกแล้ว
แม่นครับ
อืม
ครับตอนกลางคืน
อันนี้ผมเห็น ฝันเห็นจริงจริง
ฝันเห็นเป็นอย่างนี้เลย
ครับ แต่ว่าปลาน่ะเป็นสีทอง ตัวก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวบ่ใหญ่ บ่ยาว แต่ว่าก็เป็นปลา
ตามจริงองค์ปู่พญานาคก็ต้องเป็นก็เป็นคือจั่งในละครเป็นจั่งซี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับในตำนานครับ
ก็โตใหญ่เป็นหยังมีหนวดมีหยังจั่งซี้เนาะเกล็ดงาม
มีครับมีแต่ว่ามีหงอนครับ
มีหงอนนำ
ครับ ปลามีหงอน
โอ้
ปลามีหงอน
เพียงแต่ผิดแต่ว่าเพิ่นโตคล้ายๆปลา
ครับ
แต่เพิ่นจะบ่คือพญานาคองค์อื่นๆอื
ปลาใหญ่ เป็นปลาใหญ่
ม เพิ่นมาเว้าจั่งใดแหน่น้องโต๊ะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังครับ แต่ว่า อั่น เพิ่นแบบว่าเป็นโตขึ้นมาเลยนะครับ แบบ เออ เห็นแบบเป็นโตขึ้นมาเลยนะ แบบอันนี้คือเพิ่นเด้อจั่งซี้นะครับ
อืมในความฝัน
แม่นครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นตัวเพิ่นเลย
แม่นครับ
เราเบิ่งแล้วเราก็รู้จักว่าแม่นแท้ล่ะเป็นองค์ปู่
แม่นๆ แม่นครับ
อืม
แต่ว่ารู้ บ่รู้ว่าเป็นองค์ปู่หรือว่าเป็นอิหยังจั่งซี้นะครับแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นจั่งซี้นะครับ
อืม เพราะว่าเบิ่งรูปทรงแล้วคนก็เป็นภูมิฐานว่าง่ายๆถ้าเป็นน่าจะเป็นคนมีบารมี
แบบ แม่น ครับ แม่น แม่นครับ แม่น ประมาณนั้นครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นนั่น ตัวเพิ่นน่ะ ที่ว่านั่นแหละ เป็นคนสูง คนสูง
อืม
ผิวเข้ม ผิวเข้ม ดังโด่งมาก
เพิ่นใส่ชุดแนวใดน้องโต๊ะ
ใส่ชุดธรรมดาน่ะครับ แบบ
อ๋อ
ใส่เสื้อแขนสั้นแบบ
แต่จะบ่คือ
เรียบง่าย
ในโทรทัศน์ว่าซั่นซะ
บ่คือครับ
ใส่แบบนุ่งโจงกระเบนแบบอันนั้นโอ้
บ่คือ บ่ แต่เป็นผู้ชาย
แต่เป็นผู้ชาย
รูปงาม รูปสูง
อืม
แต่ว่าสูง สูง ดังคม
ผิวเข้ม
ผิวเข้ม
อืมเนาะ
ครับ ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างทอง
อืม
เป็นร่างทองเลย
ครับ
อันน้องโต๊ะเคยไปกราบปู่พญานาคหม้องไหนบ่ครับ
ก็บ่ค่อยไปนะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ยึดติดในจั่งซี้นะครับ
อื
อืมครับครับ
ม
แต่ฝันเห็น
อ้าวครับเข้าตัวเลขกันเลยเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่นเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่เพิ่นได้บอกตัวเลขบ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกแหล้วครับ
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
เพียงแต่ว่าเราฝันเห็นเป็นรูปเพิ่นซื่อๆ
แม่น
เห็นเป็นตัวเพิ่น
เห็นทุกอย่าง เห็นตัว เห็นตน เห็นแล้วก็เพิ่นก็เป็นรูปร่างของเพิ่นเลยนะครับ
อืม
ครับ อาจสิเพิ่นสิมาย้ำตัวเลขก็ได้เนาะครับเนาะที่ น้องโต๊ะฝันเห็นผู้หญิงมาบอกเลขนั่นเป็นตัวใดครับ
อ๋อ อั่น
ลอตเตอรี่นะครับน้องโต๊ะ
อ๋อ 555952
555952ครับพ่อเทือง
หกตัวจำได้เป๊ะเลย
จำได้เป๊ะเลยครับ เพราะว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ผมสองใบนะครับ
อืม
เอาลอตเตอรี่มาให้สอง เออ เขาให้มาสามใบ ผมเลยว่าผมบ่มีเงิน
อืม
ผมเลยว่าเออ ผมเอาสองใบได้บ่ เขาเลยว่าอ้ายคือบ่เอาสามใบโลดครับลดค่า
อื ม
ผมเลยว่าผมบ่มีเงินเขาเลยบอกว่า เอ้าๆคันซั้นเอาสองใบก็ได้
อืม
ครับผมก็เลยว่าเอาสองใบเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายมาเอาใหม่ก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
อ๋อ
ครับ เหมือนผมเขาสิยัดเยียดให้ผมแบบแต่ผมก็บ่เอาจั่งซี้นะครับ
อืมก็เอาแค่สองใบ
ครับก็เอาแค่สองใบ
อืม
เขาว่าเต็งๆเขาว่า <chuckles>
ลอตเตอรี่3ใบเอาแค่2ใบ
ครับ
ที่เพิ่นถือมานี่เพิ่น
เราก็บ่ได้ว่าเราสิโลภจั่งซี้นะครับ
บ่ที่เพิ่นถือมานี่เพิ่นถือมาเป็นแผงบ่หรือว่ามันเพิ่นถือมาแค่สามใบเท่านั้น
ถือมา สามใบเท่านั้นครับ
โอ้บ่ได้เอาแผงเอาหยังมานำ
บ่ได้เอามาเลยครับ
อืม
ถือมาสามใบ เอาเบิดเลยอ้าย ผมก็เลยว่าเอ้าอ้ายบ่มีเงินเลยว่าจั่งซี้นะครับ
อืม
อ้ายอั่นขอสองใบซะ อ้ายเอาสามใบซะเขาสิแบบอยากให้เราจั่งซี้นะครับแต่ว่าเราก็บ่อยากเอาจั่งซี้นะ
อื ม ครับ
เราก็เลยว่าเอ้าเอาก็ได้ซั้นเหมือนเราสิ เหมือนมีโชคมีน้อยไปรึจั่งใด <chuckles> บ่เข้าใจ
มัน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบ่าวแอมเนาะมันอยู่โชค
ครับ
ครับ
วาสนาคนเรา
ครับแม่น
บางเที่ยเพิ่นอาจจะให้เราหลายอยู่แต่ว่า
แม่นแต่ว่าเราหั้นบ่อยาก
บุญบารมีเรามีส่ำนั้นเอาง่ายๆซะ
ครับ
ครับ
ประมาณนั้นน่ะครับ
แต่ตามที่ตามตรงนี่บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สอบถามมานี่เคยถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดครับ
อืม โอ้เป็นคนที่มีโชคมีดวงอยู่เรื่อย
แม่นครับผม
แม่นครับ
อืม
ครับเคยถูกตลอด
งวดนี้เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับก็มาแบ่งปันเนาะครับพ่อเทืองเนาะถือว่าเป็นโอกาสดีมาตอนกลางคืนเลิกงานครับ
อ๋อ แม่น
ครับแม่นๆ
ท่านผู้ชมเนาะอืม
บุกมายามคืนเลยครับผม FC เบิ่งบรรยากาศ
ครับ
มายามกลางคืนเลย เพราะ
อ้าว
แม่นครับ
ว่าบ่รู้จักคือกันว่ามื้ออื่นสิเจอกันบ่
ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องโต๊ะเนาะ
ย้านบ่เจอกันเพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็สิบ่ได้คลิปเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ ครับผม
พอรู้ข่าวก็มาเลยทันที
ครับ
เอาย้ำตัวเลขอีกแน่น้องโต๊ะก่อนจะปิดคลิป เพิ่น
ทั้งหกตัวเลยบ่
แม่น
ครับผม
คนเฮาคันฝันอีหลีต้องจำได้
แม่น
555952ผมจำได้แม่นเลยครับ <chuckles>
อื ม
จำได้แม่นเนาะค่ะเนาะตัวใดนะคะ
แม่นแม่นแม่นมากๆเลยครับ
555952ครับผม
ครับ
อืม
555952กับน้องโต๊ะ
ส่ำใดส่ำหนึ่งคนจำบ่ได้เดะครับบ่เทื่องครับ
แม่นแม่นแม่นอีหลีเลขตั้งหกตัว
อืม ครับครับครับ
แม่น
เอาลองพิจารณาเบิ่งเองเด้อครับผมท่านผู้ชม
อา ขอบคุณครับน้องโต๊ะขอบคุณครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้
ขอบคุณค่ะน้องโต
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ หนุ่มหล่อของเฮาครับผมท่านผู้ชมเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเราทงนำเด้อครับขอบคุณครับน้องโต๊ะครับสวัสดีครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม FC ตัวเลขของน้องโตะครับน้องโตะฝันเห็นปู่พญานาคครับ FC แปลงร่างเป็นปลาเนาะครับเนาะปลาพญานาคก็ว่าได้ครับ FC สงสัยสิมาให้โชคใหญ่ล่ะครับงวดนี้เนาะเป็นตัวเลขตัวเก่าชุดเดิมครับ555 952 555 952ครับกับตัดเลนอยู่ในนี่แหละครับ FC เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ952 952เนาะครับเนาะวันที่16ธันวาคมพศ2567นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องโตะของเฮาครับ FC มื้อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ